One, two, three, come on!
อ่าทุกท่านตอนนี้เรามาหอดตาดหัวคนนะเนาะตาดหัวคนอยู่ที่เมืองเซกองเมืองเอ้ยอยู่ที่เมืองละมามแขวงเซกองกันเนาะเออโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันทุกท่านเนาะตาดหัวคนเป็นจังไดเป็นหยังคือมาตาดหัวคนเนาะเดี๋ยวไปเที่ยวกันโอเค
เออเออเออ
ตาดหัวคน
อ้าวจะล่มจะล่มโทรศัพท์อยู่แบบแบบอยู่หลุมอยู่ไม่ใช่
อ้าวนี่เด้อไปเบิ่งทุกท่านไปเบิ่งไปเบิ่ง
เจ้าเจ้าอันนั้นยักหัวสินอ่ะ
เอาเป็นวันแบบว่าว่า น้ำไหลไปคือเก่าเนาะ
นั่งย้อนขาลงเออเออจะมามาหับเงินที่อาเออจะยักหัวสินเจ้าโทรศัพท์
ย่างไปเรื่อยๆเอาย่างไปเรื่อยๆจะเป็นยังไง
เออลงทำนั้นจะมาโทรหาคนนี่จะมีคน
น้ำน้ำไหลดิ่งๆอยู่วะ
มีป่า ถ้านางไปไปตามมืออยากถ่ายให้ได้เนาะ
เออ อืมเลิกเติบแล้วนี่นะ
เป็นคนไหม
เลิกเติบแล้วนี่นะเลิกเติบแล้วนี่นะอืม
เขาปลาเขา
มีต้นต้นบงต้นบอนเดินไปตั้งว่ามีเดินไปตั้งอีกอ้าวมีเป็นแบบเขาเห็นแบบพอเป็นผักแต่ว่าเป็นเฮือนห่าง <laughs> เป็นเฮือนสงสัยเขาสิเฮ็ดเป็นบอนเนี่ยบอนยืนเบิ่งบ่อย่างมีบอนชิงชอกชิงช้า
แป๊บเดียวเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่าโอ้คือตำรวจ
นี่มันมีมันมันมันมีนั่นเด้มันมีน้ำตกอยู่นี่ตาดหัวคนโอ้มันเป็นแบบเป็นลานเป็นเดินสินะโอ้อันนี้ครัวเออเขาลงมาหม่องนี้มันต้องมีน้ำตกไปอีกตัวเอาขึ้นมาตรงนี้เขามาถึงตาตัวนี้นะมันเป็นเดินสิตัวนั้นครัวเส้นน้ำหน่อยครัวเส้นน้ำน้อยอันนั้นนะตัวนั้นอัตปือบ่ฮะอืม
อ้าวข้ามก้นหน่อยไปเขาไปแต่ว่า
เอ้าน้ำตกตามันตกลงนี่ตัว
ฮะ
เฮาเฮาเฮาอยู่เทิงตาดตัวนี้
ไม่มีเครื่องตัด
โอ้
ตัวนั้นจะตัดเพลงตัดดูดูลุงมันตัดพวกคนเลยเรียกความตัวหน่อยใจกันมา
เอออัตปืออ่ะตัวตัวนี้เฮาอยู่เทิงตาดบ่นี่
เครื่องตัดมันตัดแทน
โอ้น้ำน้ำไหล ເອົ້າ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງຫຍັງນີ້
บ่บางยังบ่บางงามเลย
ບໍ່
เดี๋ยวบ่มีเดี๋ยว
ຍ່າງມາພີ້ສານີ້ເດ້ ເห็ນເຫັນທາງແປດອາດລາດນີ້ ບາງທີມັນອາດຊິມີບ່ອນໄປກໍມີໄດ້ນີ້ ເນີ້ຍ ເຫັນທາງແປດອາລາດອາດຊິມີບ່ອນໄປ ເຂົາຊິມາແນມເບິ່ງຕາດກໍມີນີ້ ນ້ຳໄຫຼລົงไปตาดออกมาแบบนี้ ຊິມີບ່ອນໄປຫຍັງກໍມີ ເບິ່ງເດີ້ ໄປສຳຫຼວດເບິ່ງກ່ອນ ບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ທ່ຽວບໍ່ ຫັ້ນ ມີທາງຍ່າງມານີ້ ບ່ອນເຂົາມາກິນເຂົ້າ ໂອ້ ຟ້າຮ້ອງເຮີ້ຍ ຝົນຊິຕົກ ນ້ຳມັນໄຫຼລົงไปตาดแฝกຄືເກົ່າເນາະ ແຕ່ວ່າຝັ່ງເປັນຝັ່ງອັດຕະປືເພິ່ນວ່າ ນີ້ທາງຄົນຍ່າງມັນຈົນແປດ ມັນຕ້ອງມີຫຍັງໃຫ້ເບິ່ງເດ້ເທົ່ານີ້ ອືມ ໂອ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ພີ່ພີ່ພີ່ ຢູ່ພີ້ ຢູ່ພີ້ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ລົງໄປມັນກໍໄປຕັດແຝກລົงไปเนาะ ບ່ອນເຮົາມາເມື່ອກີ້ນີ້ ມັນມີບ່ອນໃຫ້ງາມຢູ່ນີ້ ນີ້ເດ ນ້ຳມັນຕົກລົງບ່ອນນີ້ ມັນຕ້ອງຖ່າຍຮູບຝັ່ງນັ້ນມັນຈະງາມນີ້ ນີ້ເຂົາມານັ່ງຖ່າຍຮູບຢູ່ນີ້ ເຂົາມານັ່ງງ່ອຍຖ່າຍຮູບຢູ່ນີ້ ນັ້ນ ນີ້ມັນຕົກແບບນີ້ນີ້ ໂອ້ ນີ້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  ນີ້ນ້ຳຕົກຕາດອີນີ້ ນີ້ບັນຍາກາດ ນ້ຳຕົກແທ້ໆຕົວນີ້ ນ້ຳມັนตกแท้อีหลีลงไป แต่ฝั่งนั้นเป็นฝั่งอัตตปือ ถ่ายรูปมาทางอาจจะงามกว่า เพราะมันเป็นธรรมชาตินี่ นี่นะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ตาดหัวคนเนาะ บรรยากาศนี่ตาดจริงๆ โอ้ยบ่ได้บ่มีบุญมาหอดดอก บ่เห็นดอก บ่เห็น เพิ่น <laughs> โอ้ บ่ได้ยินบ่ได้ยิน โอ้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  เออ บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่มีโอกาสได้เห็นดอกคันเดียวนี่นะ เนี่ย นี่อยู่มุมนี้นี่ โอ้บรรยากาศน้ำกะ ฮะ เออ โอ้บรรยากาศนี่น้ำตกอีหลีเหรอนี่น้ำตกแถบตกว่า
ยอดว่ะ
เออ
เพราะน้ำมันก็บ่ได้งาม
มามาคอยคอยยืนอีกบาทนึงเจ้าทายให้คอยอยู่นี่
งามหลายงามหลาย
นี่อยู่นี่ไอ้ยังพี่เขาให้ถ่ายอยู่พี่โอ้ไปถ่ายเอาปลาสิหันพี่เขาถ่ายอยู่พี่เออนี่นี่เออนี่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 เออเอาหนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามเออหนึ่งสองสามอืมบรรยากาศนี่ตาดอยู่พี่เกินว่าตาดอยู่พี่
ห้องหนึ่งเขาลงไปตัวใดกัน
พุ่นตาดแฝดอยู่พุ่นนี่นี่ตาดทุกคนอยู่นี่ดิเขาถ่ายน้ำตกอยู่นี่เขาถ่ายน้ำตกอยู่นี่แหละเอาเมื่อกี้ถ่ายตั้งคนจะถ่ายยืนถ่ายยืนเออแล้วเจ้าถ่ายคอยด้วยเด้อถ่ายยืนเด้อถ่ายยืนเด้อเอาไป
ดูแล้วครับ
ฮะมาเห็นบรรยากาศน้ำใสงามไหลรัวๆเลยสัตว์เด้ลงน้ำไปไปถือว่ามาครบแล้วตาดแฝกก็มาแล้วตาดหัวคนก็มาแล้วตาดใหญ่ที่สุดของเซกองจากเส้นน้ำหน่อยเด้อันนั้นมันขัวขามาตะปื้อขัวขามาตะปื้อเด้เส้นน้ำหน่อยขัวเส้นน้ำหน่อย
แม่นแม่น
เออ
กอดหินใหญ่
อืม
อะไรมึงหินเอาหินมันหักออกนะคือ
เออ มันเป็นหินเบิดเนาะ
เพราะว่าหินมันหักออกมานะมันจินตนาการนะ
เออ
มันว่าหินหักออกไป
เออมันหักออกไปพุ่นเหรอแล้วก็น้ำไหลมาเนาะ
กายไปเป็นนี่
ธรรมศาสตร์สร้างมาดี <coughs> ได้หูบักหลายหนึ่งได้หูบักหลายหนึ่งบัดนี้
ชายแดนได้นี่
หึ
วะชายแดน
เออไซเดนเออคือเนาะรักไม้เนาะ
นี่เป็นไร
ไซเดนรถไฟฟ้า
เพื่อเห็นครัวบ่
เออนาตะกอนอะไรไปครัวไปจักแต่ก่อนนี่เสาเนาะ
ชายแดน
เออนี่ดิ
แดนนี่
เออ
ข้ามไป
หัวเด้อฮะ
นั่นแหละยาว
ข้ามไปคุณก็มีตูบหน่อยมีครัวยาง
เออหัวนี่
นี่ยาว
งามไหน
แม่นตะกี้บุคคลที่
ตะกี้มีตูบปัดอยู่นี่น้ำมาไป
เออ บ่
โอ้เขาเฮ็ดปัดตูบบักนังกินบักอยากน้ำมาเขื่อน
โอ้ น้ำเอาไป
เขื่อนชุดนั้นเด้
อืม
ปีใดละเขื่อนนั้นหมดเพิ่นเอาไปนี่มีบัดตูบแค่นี้
โอ้ แต่ตะกี้มีตูบยังครบ
งามตะกี้มีตูบบัดเนี่ยยังยังเรือชุดนั้นน่ะยังเอาไป
โอ้น้ำเอาไปว่าซั่นซะ
เออน้ำเอาไป
อืม
เขื่อนตัวนั้นเด้ชุดนั้นเขื่อน
อืมอืมอืม
ตะกี้งามได้ไงเพิ่นนี่
น้ำมาหันน่ะน้ำท่วมมันนั่นครัวนี่ท่วมบ่
บ่ท่วม
บ่ท่วมเนาะ
รถท่วมนะคะมันบดที่สมุนบ้าน
ไปไปท่วมตัวนี้บ่ได้เซกองอยู่
อ่าบ่แล้วบ่ไป
เนาะ
ท่วมตัวนี้บ่ได้เซกองบ่อยู่
เออบ่แท้
โอ้ ຮະ
สาวอาบน้ำ
ເຮີ້ຍ ໂອ້
สาวอาบน้ำ
ຄັກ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 ເຂົາບໍ່ໄດ້ອາຍເດ້ເຂົາເຈົ້າອາບນ້ຳນີ້ຜູ້ສາວອາບນ້ຳນີ້ກໍຜູ້ສາວອາບນ້ຳກັນນີ້ຖູຂີ້ໄຄກອດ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 ຢູ່ນີ້ເອີຖູຂີ້ໄຄກອດກອດກອດຢູ່ນີ້ນະ
ไม่ได้ไปทายกันจังสักทีวะ
ຮະ
กินอุ้มลูก
ເຮ ຜູ້ສາວອາບນ້ຳບໍ່ໃຊ່ຊັ້ນຖ່າຍໃຫ້ຜູ້ສາວອາบน้ำເອີເອີເອົາດີເດີ້ໄປກ່ອນມານີ້ໄປຂຶ້ນຂຶ້ນຂຶ້ນໂອ້ຍໂອ້ຍນ້ຳນ້ຳໄປເດີນທາງກັບຈອນທຸກທ່ານມານີ້ກັບໄປກັບไปรถถือว่ามีบอลให้หลินบอลให้กินบอลให้เที่ยวหลายสมควรเนาะเหนียวหมดแล้วตัวนี้นะแปลว่าเขาไปอยู่ไกลน้ำอยู่แต่ว่ามามันมันมันเหนียวดีดีได้ท่ากันแดดมาเขาบ่ทากันแดดดีดำเลยดำแห้งเลยอันนี้ดีแต่ว่าครีมกันแดดกับบีโฟเม่เด้กันอย่างอื่นก็แห้งคือเก่ามันต่างกันของบีโฟเม่มันสุดยอดของโลกเนาะเออมันอลังการคือหยังนี่ตัวมันมันเป็นสินค้าอันดับโลกเนาะแบบไปล้างหน้าล้างหยังออกนี่ปกติเลยหน้าใสปกติปิ้งเลยนี่ไปอาบน้ำออกโอ้ไม่กอด
ไปนั่งให้นะที่ทางให้
นั่งใช้ไปนั่งอยู่นั่นซื่อๆ
ทางทางขัว
โอ้ครัวไปย่างย่าง
มานะสิทายให้
One, two, three, come on!
Come on, come on.